วันนี้ผมคิดว่า เราควรจะก้าวออก จากวงล้อแห่งการ ปฏิวัติ เราควรจะก้าวออกจากวงล้อแห่ง การ ฉีกรัฐธรรมนูญนะครับได้แล้วนะครับ การแสดงออกเป็นสิ่งที่ เราประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ในระบอบ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ที่เราอยากจะเห็นก็คือเราไม่อยากจะเห็นการชุมนุมที่นำไปสู่ความรุนแรง หรือการชุมนุมที่สุ่มเสี่ยงให้มีคนมาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรากลับไปวังวนเดิมและผมคิดว่าเราควรจะหลุดพ้นสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ คือจริงๆที่ผ่านมานะครับกมธ.ของเราเนี่ยได้เชิญทั้งฝ่ายตำรวจนะครับทั้งอัยการนะครับมาปรึกษาแล้วก็พูดถึงแนวทางนี้มาโดยตลอดเพราะเรามีความไม่สบายใจกับสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอย่างอย่างเข้มข้น นะครับทำให้ ความรู้สึกของผู้ชุมนุมเนี่ยมีความรู้สึกว่าถูกคุกคามตลอดเวลานะครับเราก็พยายามส่งเสียงไปนะครับแต่ต้องเรียนว่าบางหน่วยงานเนี่ยเราส่งเสียงไปเนี่ยเราก็ไม่ได้รับการตอบรับนะครับแต่บางหน่วยงานอย่างเช่นของสพฐ.ที่เราก็ได้เรียกร้องให้เขาเปิดพื้นที่ในโรงเรียนเนี่ยนะครับซึ่งสพฐ.เขาก็รับเรื่องนะครับแล้วก็ได้มีคำสั่งออกไปทั่วประเทศเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยเขาได้แสดงออกในโรงเรียนนะครับอย่างไรก็ดีนะครับรายงานของกรรมาธิการเนี่ยเราสรุปเสร็จแล้ว เราจะนำเข้ารายงานสู่สภาเนี่ยในสัปดาห์นี้ในประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะเป็นข้อเสนอแนะของกรรมาธิการนะครับแล้วเราก็จะเปิดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ทำการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในประเด็นนี้เช่นเดียวกันต้องเรียนนะครับว่าบทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดเนี่ย คือเราสามารถที่จะเชิญหน่วยงานมาพูดคุยให้ข้อเสนอแนะตั้งกระทู้ถามอันนี้คือ บทบาทหน้าที่ตามกฎหมายของเรานะครับแต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปสั่งเขาว่าให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นเพราะว่าเราไม่ใช่ฝ่ายบริหารนะครับหน้าที่ของเราคือเราทั้งคุยบนเวทีที่เรามีแล้วก็ทั้งคุยนอกรอบนะครับเพื่อที่จะ ให้ผู้ที่เขาชุมนุมประท้วงเนี่ยได้รับการตอบรับตามข้อเสนอเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับวันนี้ผมเชื่อว่าประตูประตูของทางออกเนี่ยเริ่มเปิดขึ้นมาแล้วนะครับทุกพรรคการเมืองเนี่ยยินยอมพร้อมใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็น หลักสำคัญเลยก็คือผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องนะครับนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญ สิ่งต่อไปเนี่ยที่ผมที่ผมจะต้อง ขอก็คือว่าวันนี้เมื่อเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับ พยายาม รอรอดูนะครับส่งเสียงว่าอยากให้ทิศทางของการแก้ไขเนี่ยออกมาเป็นแบบไหน อย่าเพิ่งสร้างเงื่อนไขเพิ่ม เพราะถ้าเราสร้างเงื่อนไขเพิ่มเนี่ย จากประตูทางออกมันมีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเดินไปสู่ทางตันอีก ซึ่งผมไม่อยากให้การชุมนุมโดยบริสุทธิ์ใจของกลุ่มนักศึกษาเนี่ยเป็นเงื่อนไขให้มีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเราไม่อยากให้มีแบบนั้นครับ คือแน่นอนครับ เราอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน นะครับ การเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ ต้องมาจากประชาชน นะครับมีมาตรการในการตรวจสอบ การกระทำผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนักการเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ ผมอยากจะเห็น รัฐธรรมนูญที่ ไม่ใช่ว่าคนฝั่งไหนก็ใช้มาอ้าง ในการที่จะ ปฏิบัติหรือในการที่จะละเว้น นะครับเราอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้ประชาชน ทุกคนเนี่ยมีโอกาสในการทำมาหากิน อย่างเท่าเทียมกันนะครับอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญที่ ประชาชนในประเทศเนี่ย ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่เท่าเทียมกัน อยากจะเห็นรัฐธรรมนูญที่มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง คือที่ผ่านมามันต้องยอมรับว่าการกระจายอำนาจเนี่ย มันเป็นการกระจายภาระหน้าที่ ไปพร้อมกับเงิน นั่นหมายความว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่ได้เติบโตอย่างแท้จริง ภาระหน้าที่เขาเยอะขึ้นภาระเขาสูงขึ้นนะครับในขณะที่เงินเขาสูงขึ้น แต่เงินของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามภาระที่เขาได้รับเพิ่มเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ที่เราหวังว่าในรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหากรัฐธรรมนูญนี้มาจากประชาชน เราก็จะหลุดพ้น จากการต่อสู้ในห้วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาว่า รัฐธรรมนูญไม่เป็นธรรม นะครับอยากจะอยากจะหลุดพ้นจากห่วงแบบนี้มากวิธีการวิธีการที่เราทำเนี่ยนะครับเราคิดว่าสสรเนี่ยควรจะต้องมาจากประชาชน นะครับเมื่อประชาชนเลือกสสรมานะครับเมื่อมีตัวแทนจากกลุ่มต่างๆเข้ามานะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาจะเป็นอย่างไร ก็ถือว่าประชาชนได้มอบหมายให้คนเหล่านั้นเขียนแล้ว โดยคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มาจากกลุ่มการเมือง นะครับและสุดท้ายมันก็ต้องผ่านขั้นตอนของประชามติ นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นกติกากลางที่ มันไม่มีกติกาไหนหรอกครับที่จะถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็หวังว่าจะเป็นกติกาที่เราทำใจว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเขาอยากจะเห็นแล้วก็ยอมรับมันไปด้วยกัน